วันนี้ก็เลย
อือฮึ
ขอ เลือกล่วงหน้า CPALL เลยแล้วกันนะครับคาดหวังเชิงบวกกับ คาดการณ์กำไรไตรมาสที่4เลยนะที่คุยกับเซียเบื้องต้นนี่
อืม
ลุ้นเลข7นะ
<chuckles>
ลุ้นเลข 7,000 ล้านใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับพอ CPAXT ออกมาแบบประมาณเนี้ยเราก็มองว่าถ้าเกิดว่า
4,000 น่ะ 3,900 4,000นะ
เป็นไปได้ว่าแบบ อาจจะอยู่สักประมาณ 6,000 ปลายถึง 7 อาจจะเห็นเลข 7 นะครับสำหรับ <coughs> กำไร Q4 ของ
ครับ
CPALL นะครับซึ่ง ถ้าดูอัปเดต <coughs> โดยรวม ที่ผ่านมาเนี่ย Same Store Sales ก็ยังเป็นบวกสำหรับ 7-Eleven เองนะครับก็จริงๆบวกได้ดีกว่าทาง Makro แล้วก็ Lotus ด้วยนะครับคิดว่าน่าจะบวกได้เลเวลสัก 2-3% นะครับทั้งในแง่แล้วก็การขยายสาขาเองก็ยัง on plan นะครับทั้งปีเนี่ย700คิดว่าก็ทำได้ครับปีก็เขาก็ทำได้มาตลอดนะครับแล้วก็ในแง่ของ margin เองเนี่ย CPALL เองถือว่าที่ผ่านมา9 มันนะครับ margin เองของเขาเนี่ย โตได้ก็เลเวลแบบระดับ1 basis 1 percentage point ได้เหมือนกันนะครับทั้งตัวของ ready to eat ที่ขยับขึ้นมา personal care ที่ดีนะครับในแง่ของบุหรี่เองเนี่ยก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นmargin ของ CPALL เนี่ยไม่น่ามีประเด็นอะไรนะครับคิดว่า29 percentage point สำหรับ margin ของ CPALL ใน Q4 เนี่ยน่าจะยืนได้นะครับแล้วก็ในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ย <coughs> จริงๆก็ คิดว่าที่ผ่านมาก็พยายามถามว่าแบบ มี accrue เรื่องโบนัสอะไรไปอันนี้ก็เขาก็พยายาม
อืม
accrue ไปแล้วเรียบร้อยนะครับคิดว่าไม่น่ามี
ครับ
ประเด็นอะไรเซอร์ไพรส์สำหรับงบไตรมาส 4 นะครับเพราะฉะนั้น กำไรเนี่ยตอนนี้เรายังมองอยู่ 24,500 นะครับซึ่งอาจจะมี upside บน CPAXT ที่กำไรดีกว่าที่เราเคยมองนะครับกับ
ครับ
<coughs> ที่จะคอนโซลเข้ามา ใน CPALL ด้วยนะครับแล้วก็ปี2005ปี2000ปีนี้ 2025 เราก็ยังคิดว่าการ growth ของ CPALL ก็ยังมีให้เห็นแบบหลัก double digit อยู่นะครับก็เลเวลสักประมาณ 13% ได้นะครับสำหรับ CPALL นะครับเราก็ยัง maintain buy แล้วก็ปัจจุบันราคาหุ้นเขาก็ลงมาเยอะทั้งในแง่ที่แบบเจอประเด็นเรื่องHappy Tax ของ CPAXT เองแล้วก็เรื่องของ คุณเกาะศักดิ์ขายหุ้นมาเองเนี่ย ราคาหุ้นก็ลงไปปัจจุบันเนี่ยเทรดครับ18 เท่าซึ่งอันเนี้ยเราก็คิดว่าปกติ CPALL น่าจะเทรดแบบ 25-30 เท่านะครับ
ครับ
ก็ earning growth ก็คิดว่ายัง maintain ต่อไปได้นะครับ ก็ยังเป็น maintain buy target price 83 บาทครับสำหรับ CPALL
ครับผม ก็น่าจะเป็นเรียกว่าหนึ่งในไม่กี่ตัวนะที่เราเห็นการ preview แล้วดีแล้วปรับกำไรขึ้นก็คือตัว CPAXT
อืม
แล้วก็มาลุ้นกันว่า
ครับ
CPALL เนี่ยมีโอกาสจะเป็นทิศทางเดียวกันนะเดี๋ยวรอข้อมูลเพิ่มเติมจากเซียในวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบ
อืม
ออกมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราส่งไปใน Telegram นะครับวันนี้เลือก CPALL เป็นหุ้นเด่นราคาเป้าหมาย83บาทนะครับ